ธรรมะพระพุทธเจ้า ตอนรายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม ในเรื่องรายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำ ซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อม แห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานสัมภวะ แห่งกรรมทั้งหลาย คือภัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตา ความมีประมาณต่างๆ แห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบาก ผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปะระปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า วิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กรรมนิโรธ ความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลาย ย่อมมีเพราะความดับแห่งภัสสะ ภิกษุทั้งหลายกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายอริยะอัตถังคิกมะ อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะการทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว